เบิ่ง
น้อย
อีหล่าเบิ่งนอนดีๆลูก
อุ้ยอีหล่าคำเพลง
อีหยังอันนี้แม่เศร้าแล้วก็ลูกบ่อันนี้นะทั้งแม่ยายกับแม่ยายเอ้า
จักว่านั่นจ้าแม่น้องมวย เจ้าเมื่อบ้านเจ้าบ่ได้คอกบ่ได้บอกหยังบ่
ก็ให้แม่ครอบอยู่โดย และแม่ก็ว่าเลาก็ผู้ดีเป็นไส้มื้อเดียวเลย
ช่วงสิมีแนวแท้ข้อยว่าเมื่อบ้านลูก
หลังจาก โดย อีแม่ก็เมื่อคืนนี้ก็เทิงซักเทิงแลลิ้นปิ้นตาแม่น้องหมวยก็บ่ได้นอนเมื่อคืนเลยเมื่อคืนรอฟังข่าวเพิ่นโดย
สะว่าเป็นนะ
มึงลูก
ติดหลังคอบ่ติดหลังบ่
โดย
อืมกินยาอีหล่ะ
กินลูกเมื่อยเด้
กินสองก้อนเด้อกินก้อนเดียวมันบ่นั่นเด้อ
หม้องอยู่ก็แคบ <laughs> โดยส่วนหลายก็เครื่องของอิหยังของใช้ก็มีแต่บ่าวเตียงหรือว่าทีมงานทุกๆคนเอามาให้แม่นางมวยโดย
สู้ไปแม่น้องหมวยเอ้ย แม่นแม่นแม่นข้อยเห็นได้บ่บุ
โอ้เพิ่นมักอยู่แบบนี้เพิ่นมักคาบ้านได้
บ่ เอ อซื้อมาฝากน้อง
โดย คือสิงามอีหลี
เออจักสิพอดีหรือบ่พอดีเนาะ
โดยแหน่
ข้อยก็เห็นวัยรุ่นเขามักใส่นี่
โอ้
มีสิ
งามงาม
งามบ่
<laughs> โดยเพิ่นมักอยู่นี่
อืมแน่นอน
โดย
<laughs> ไว้มามื้อหน้าให้เพิ่นนุ่งให้เบิ่ง
<laughs> ถูกใจ เพิ่นได้บักงามๆหนึ่งแหละส่งเสื้อ
น้องไว้เอ้ยเบิ่งในแม่บุญซื้อมาฝากอีหล่ะ
นี่ดอกนี้ นี่
เบิ่งดูลูก
<laughs> ขอบใจเพิ่นเด้อ
ส่งเด้เบิ่งดูลูก
นี่
แม่บุญซื้อมานี่
คาบานนี่ <laughs> ของมักเลย
เออ
เฮ็ดเพิ่นจมกับแม่อยู่ว่าได้ส่งคาบานว่ะ
นอนซะล่ะนอนซะลูกกราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเนาะสุหมองสุวาว่า เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทยและก็ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบุญมาบ้านเฮาคือเก่าพี่น้องเลยเนาะอ่ะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มาหาทางน้องมวยเพิ่นเนาะเป็นจังใดเด้พี่น้องเอ้ยบ่ได้มาหาหลายมื้อเลยทางน้องเพิ่นอยู่ดีมีแฮงอยู่บ่พี่น้องเอ้ยเนาะสาวบุญมามื้อนี้ก็มาฮอดแล้วแหละพี่น้องเอ้ยก็สิพาพี่พาน้องเข้าไปเล่นทางครอบครัวน้องมวยพี่น้องเนาะโอ้โหตัวมื้อนี้เห็นแสงแดดแน่เฮาก็ได้พี่น้องเอ้ยมากันสบุญกะสิพาพี่พาน้องเข้าไปทางเฮือนน้องมวยก่อนพี่น้องเอ้ยมาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะใส่เด้ทางมีคนอยู่อยู่บ่อยู่พี่เอ้าพี่น้องเอ้ยมีหยังเด้บ่าวสาวมุกกับบ่าวถาพากันนั่งจมมาจังเด้แวบๆอยู่อืมหึอ่าโดยสบายดี <laughs> จักเพิ่นพากันนั่งจมไปซัง
สวดคาถาให้แม่น้องมวยเอาเอาวิธีกันนะนี่
หือ โอ้ แม่นบ่
แล้วเป็นตาย้าน
แล้วนอนบ่หลับบ่โอ
ข่อยก็เลยสอนวิธีแบบว่า
้
เห็นเพิ่นได้เตียงใหม่อะคือคักแท้ว่านะ
โอ้เอาสูตรสาวมุกหั้นนะ
อืมเตียงใหม่บ่ไผ
อันย้อนเตียงไม้ได้จังดึงดูดคนข่อยบ่ไปทางใดเลย
อื ม แม่นบ่เบิ่งนะไผซื้อเตียงใหม่มาให้อันนี้
โดย อ่า บ่าวเตียงโดย
โอ้
เลย
เฉพาะจากสาวมุกบ่อยากลุก
แล้วก็
เอ้าน่ะสิออกกะทูตูดตูด
โดย
ระวังหงายหลังเด้อเหล็กตะปู
ตูด
โดย
เจ้าโจบไปแม่บ่ทา
โอ้
อุ้ยเมียเจ้าล้มทับบ่แฮง
โดย
ข่อย
อยู่
<laughs>
เมียเจ้าแฮงขี้โพนใหญ่อยู่
บ่บ่ทาฮับพลาข่อยเลยบ่ทา
โอ้
โดย
โดยโดยอ่ะเพิ่นได้เตียงใหม่
เตียงไม้
โดย
แล้วล่ะบ่เจ้าน่ะบัดนี้
คิวกุ้มกุ้ม แล้วแล้วสะบุญน่ะมีแต่ข่อยสิขอลาแล้วให้เจ้าเข้ามาได้บัดนี้
อืม อืมๆๆสาวมุกเจ้าบ่เห็นบ่อันนี้
<laughs>
กระเพาะข่อยมันมันบ่รับได้สะบุญ <laughs> กระเพาะข่อยมันบ่อยากรับข่อยสะอออยู่แต่กระเพาะข่อยมันบ่รับ
ป๊า คือดุคือหมั่นเฮ็ดคักแน่ข้อยมายามใดข้อยท้วงแต่หน่อไม้
มี มีแต่หน่องามๆมึงเลย
แม่นๆข้อยมีแต่กินกับแจ่วกับปูเด้อข้อย
เอา
<laughs>
มีแต่แนวอันแบบเป็นตาย้านเนาะ <laughs> เจียวกับปูว่าซั่น
อ่าโดยโดยอะ
เด้ออ่ะสำบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยขอตัวไปพุ่นก่อนบัดนี้ตัดคงตัดคลิปเพิ่นก่อนบัดนี้
โดยโดย โอเคโอเคโดยโดยอ่าตามสบายสมองเนาะบะอ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย อีหล่าเอ้ย
อ่าเพิ่นได้เตียงนี่
โดย
อืมอ่าเป็นจั่งใดน้องหมวยคือนอนคดกระโจดอยู่อะน่ะ
เพิ่นวินหัว
วินหัว
โดย
อ้าวสร้างว่าแท้
เพิ่นนั่งนำแม่แล้วแหละเพิ่นว่าแม่ขอไปนอนหน่อยเด้อว่ะ
โอ
สาวมุกดาน้อ้งขอโทษเด้อว่าน้องวินหัวว่ะ
อื
ก็เลยไปกินยานอนเลย
ม โดยโดย
เพิ่นก็คือสิคิดนำแม่ยายเมื่อคืนนี่แหละ
เอาแม่ยายเป็นอิหยัง
แม่ยายน่ะก็เป็นหนักเมื่อคืนนี้แม่น้องหมวยก็บ่ได้นอนเบิดคืนเลย
ยายไส
ยายแม่ของแม่น้องหมวย
อยู่บ้านพู้นนะ
โดย
โอ้เพิ่นโทรมาบ่
โดย
อื
โทรมาว่าเพิ่นก็แล่ลิ้นปิ้นตาจนสิบ่รอด
ม อ๋อ
ตอนนี้ก็ยังนอนลอยอยู่
เอ้าเพิ่นเป็นหยังอะน่ะ
อ่า เพิ่นคล้ายๆว่าบ้านเราก็ว่าปอบอิหยังนั่นแหละโดย
อืม
เพิ่นน่ะ เมื่อคืนนี้นะ
โอ้ๆสร้างว่าแท้บัดนี้เนาะโอ้ทางน้องหมวยก็บ่สำบายพี่น้องเอ้ยโอ้น่ะเจ้าบ่ข้อยไปอันนั้นผ้าเพิ่นกินนี่ไปปกให้เพิ่นแหน่จักว่าเลาอันนั้นนะบ่จัก
โดย เพราะว่า
เจ้าลูบน้ำให้เพิ่นแหน่แหมอืม
แม่น้องหมวยสิแช่น้ำขม่าลูบให้
แม่นๆลูบน้ำไดน้องเพิ่นบ่สำบายพี่น้องเอ้ยเนาะอืมกินข้าวกินน้ำแล้วบ่แม่น้องหมวย
ยังบ่ได้กิน
โอ้สวยเลยเนาะยังบ่ได้กินข้าวอยู่ได้หยังไว้กินคือปิ้งหอยย่างอยู่ขออนุญาตเด้อ <chuckles>
โดย ปิ้ง โดย มันเมื่อคืนนี้ก็เว้าเตียง แล้วก็ปลาเผา
โอ
แล้วก็บ่าวบุญปลาเผาแล้วก็
้โอ้ๆเพิ่นมาตอนดึกบ่
โดยบ่าวจัน แล้วก็ปิ้งไก่ปิ้งปลา
เออ
แล้วก็แบ่งให้ปู่นำแหน่แบ่งให้บ่าวพัดแหน่
อื มอือๆ
แล้วก็เอาไว้ส่ำนี้
เออๆไว้แบ่งกันกินเนาะ
โดยแล้วก็
โดย
บ่าวบุญบ้านป่าก็ปิ้งไก่ปิ้งหมู
อื
แล้วก็สู่
ม
ลูกหลานกินตำบักหุ่งเมื่อวานนี้โดย
โดยหนาวอยู่บ่นอนเมื่อคืนนี่
ก็ขอบ ก็อุ่นดีอยู่เบาเตียงเพิ่นโดย
ได้ที่นอนแล้วติโอ้
เบาเตียงซื้อเตียงมาให้แหละ
ข้อยเห็นอยู่ได้ว่าเตียงเพิ่นซื้อมาให้โอ้น้องหมวยได้ที่นอนแล้ว
โดย เพิ่นอุ่นเพิ่นว่าผ้าห่มพร้อมแล้วก็เสื้อนั่นก็
เออ โดยโดย
เพิ่นดีใจหลายเพิ่นได้เสื้อนะเพิ่น
โดยนั่นน่ะ
เป็นจั่งใดลูก
โอ้ยลุกบ่ได้เลยบ่อีหล่าเอ้ยกินยาแล้วบ่
กินแล้วบ่ลูกยานะ
หึ
น้องหมวย
เจ้าว่าบ่ทันได้กินกินแม่อีหล่ายา
กินแล้ว กินแล้วเพิ่นว่า
มีอยู่บ่ยา
มียาปลาร้ากับยาอันเบาเตียงมาให้เบาจันนำมาให้
อ๋อ
ยาพิษฟรีกับยาดีไข้ด้วย
กินยาแล้วเอ้ยซั้นมันบ่เซาเด้อีหล่าเอ้ยอืมเนาะไข้แล้วแต่ข้อยคืนนี้ข้อยก็ยังไข้ข้อยก็กินยากินแล้วก็มาเด้นี่ <laughs> อืม
แม่ แม่น้องหมวยก็กินยาประจำได้เป็นวิน ขาดบ่ได้ยาแช่น้ำนะ
อ๋อเราแช่กินเราแช่ให้น้องแล้วบ่ซะมื้อนี้
โดยยัง
แช่ไว้แมแช่ไว้ให้น้องไว้
ให้น้องกินยาปลาร้าก่อนจั่งสิแช่ให้เพิ่น
อื มจั่งซี้ล่ะคนเราอะเนาะอืมเพิ่นพากันอันนั่นเนาะคือเนาะบ่อนนึ่งข้าวนึ่งน้ำ
โดย
หากคืนนี้คือสิบ่ได้หนาวปานใดดอกข้อยเบิ่ง
โดย
เพราะว่าข้อยก็รู้สึกว่าบ่ได้หนาวนะเมื่อคืนนี้เนาะ
โดยธรรมดาเมื่อคืนนี้
อืมบ่าวเตียงเพิ่นซื้อเตียงมาให้ก็ได้บ่อนนั่งแล้วเด้นั่งกินข้าวเนาะ
โดยแล้วก็ซื้อเตียงมาให้ก็เพิ่นก็นึ่งข้าวให้พร้อมเมื่อวานนี้โดยทีมงานบ่เตียงก็แม่น้องหมวยก็ดีใจกับน้องหมวยก็
เออ อืมเพิ่นมาให้ความอบอุ่นเนาะ
โดย โดยเพิ่นมาให้ความอบอุ่น
โดย
เราก็มีรอยยิ้ม
โดยโดย
ถึงเราสิบ่มีหยังเราก็ยังมีกำลังใจ
โดยโดย
ยังอยู่แบบมีความสุข
โดยฮะสู้กันไปเนาะแม่น้องหมวยเนาะอืมบ่เป็นหยังดอกคนเราเดี๋ยวก็ผ่านอุปสรรคไปเอง
โดย โดย
ตามขั้นตามตอนมันนั่นแหละเนาะอืมอุ้ยทางน้องหมวยเป็นห่วงแต่น้องหมวยเพิ่นนี่แหล้
โดย
วเนาะเป็นจั่งใดซะคือว่าเห็นสาวบุญมาถ่ายรูปถ่ายหยังบ่
โดยเพิ่นแล่นใบสำมะโนครัวตัวเลข
อืมใกล้สิแล้วล่ะบ่
ก็ยังบ่รู้ว่าสิแล้วมื้อใดเพราะว่าเพิ่นหาก็ถ่ายรูปไปเมื่อวานนี้
อื ม อืมถ่ายรูปไปติดสำมะโน
โดย
เพราะว่าต้องเอาน้องเข้าโรงเรียนเนาะ
โดย
เข้าก็เข้าอยู่หลักเจ็ดนี่บ่
โดยว่าอยากให้เข้าอยู่หั้นแหละเพราะว่าปัจจุบันเราก็อยู่นี่
อ๋อ
โดย
โดยจากนี้ไปหลักเจ็ดไกลเติบเดะเนาะ
โดย
อืมอ้าวคันไปโรงเรียนเราสิไปแบบใดบัดนี้
ก็ยังบ่ทันรู้
อ๋อ
เพราะว่าให้แล่นตัวนี้แล้วก่อน
เออเดี๋ยวผู้ใหญ่เพิ่นก็อันนั้นเนาะเพิ่นก็มองเห็นอีกแหละอาอยู่ไปเฮ็ดจั่งใดเราก็ได้ถ้าบุญวาสนามีหากสิได้เรือนหลังงาม
โดย
<laughs> เนาะ
โดย
เออๆค่อยเป็นค่อยไปข้อยก็มื้อนั้นแวะมาอั่นว่าสิมาเล่นนำอยู่มาไหว้พระธาตุอิงฮังเข้ามาแล้วโอ๊ยน้องหมวยอั่น
โดย
ไปอั่น ไป ไปเยี่ยมมันไปหยัง ไปบ้านอิหยังแหละลืมแล้ว
บ้าน บ้านแม่บ่าวพัดบ่
แม่น ๆก็เลยว่ามาฮอดนี่ก็เลยว่า
โดยโดย
โอ้ บ่มีไผอยู่มิดอันซอนก็เลย ขะออกมาแต่วัดพระธาตุอิงฮังเด้
โดย
ไปไหว้พระธาตุก็เลยว่าสิแวะมาเล่นนำน้องเพิ่น
โดย
ก็เลยบ่มีไผอยู่ก็เลยกลับเมือ <chuckles>
โดย มาฮอดพี้สี่โมง
แม่นบ่อืม
โดย ว่าสิมาฮอดบ่ายโมงมันก็ไกล
อืม มันไกลเติบเดะเนาะ บ้าน บ้านหยัง
อ่า บ้านคำซัน
อืม บ้านคำซันอืม
โดยเพื่อเพิ่นก็สิเว้านำพ่อนำแม่เพิ่นแหน่
ๆไกลเติบ แม่น เพิ่นก็โดน ๆ ถึงสิได้เมือเทื่อหนึ่งเนาะ
โดยโดนโดนเทื่อหนึ่งก็เลยว่าพากันเมือนำกัน
อืม
เมือก็สิบสองโมงมื้อเมือน่ะก็โดย
โดย
คือสิบ่มีแบบ
อืม สิบสองโมงเพื่อมาฮอดพอดีสี่โมงเนาะเพื่อกินข้าวกินน้ำ
โดยสี่โมง
แม่นแหล้ว
โดย
อืม โอ้ ทางน้องหมวยเพิ่น มัน เพิ่นบ่สำบายแต่คืนนี้บ่หรือว่าแนวใด
เพิ่นก็ซึงๆแต่วานนี้แล้วหั้กยิ้มไปหัวไปแล้วก็
อื ม เกินไป
โดยเมื่อคืนนี้ก็นั่งฟังแม่เว้าเรื่องแม่ยายเพิ่นก็บ่ได้นอนแม่ก็นั่ง
อื ม โทรใส่แล้วบ่แม่ยายมื้อนี้
โดยโทรแล้วว่าบอกแหน่เด้อว่า ถ้าเป็นจั่งใดก็โทรมาหาว่า
อ๋อ
เพิ่นก็อยากให้แม่น้องหมวยขึ้นไปอยู่
โอ้ อยากเมือให้เมือเยี่ยม
โดย
อืม เราหั้นยากทางเมือเนาะ
โดย
คือเมือแต่พี้ก็ต้องขี่รถสวรรค์เมือลงเซโนแม่นบ่
โดย
เมือเซโนแล้วก็ขี่จากเซโนไปพู้น
ฮอดบ้านก็สามโมง
อ๋อ
เพื่อรถเพิ่นออก
เราต้องขี่รถ รถบ้านหยัง บ้านเดื่อบ่หรือว่า
อ่า บ้านนาโพเลย
อ๋อ มีรถนาโพเลยเซโนนาโพ
โดยมีมีนาโพ อ่ารถคันหนึ่ง
อื
ถ้าว่าบ้านนาเก็งเพิ่นก็สิไล่ราคาแพง
ม
คันไปส่งอยู่บ้านน่ะ โดย
โดย โดย อืม มันบ้านจากเซโนไปมันก็ไกลเติบเนาะ
โดย ไกล
คันคือแต่นี่เมือเซโนนี่สิบ่ไกลปานใดขี่รถ
โดย
ก็แป๊บเดียว บัดจากเซโนไปพู้นมันผัดไกลบัดนี้เนาะ
มันก็ใช้เวลาที่เราท่าเพิ่น เพื่อเพิ่นสิหาคนซื้อเครื่อง
แม่นคันว่าคันว่ารถแล่ แล่นออกโลดน่ะบ่ บ่ช้าดอก
โดย
บ่พอชั่วโมงก็ฮอด <chuckles>
โดย
อืม คิดสิ คิดสิเมืออยู่บ่ซะ เมือเยี่ยมเพิ่นอยู่บ่
ก็อยากเมืออยู่
อื
แต่ก็พังเบิ่งว่าเรื่องใบสำมะโนตัวเลข
ม
ถ้าว่าบ่ได้แล่นบ่ได้หยังแบบเพิ่นแล่นให้ก็ ก็สิเมือเยี่ยมแม่ ถ้าว่าสาวบุญเพิ่นเว้าว่าแม่น้องหมวยเอ้ย
อืม
รอ อ่า เซ็นเด้อหรือว่าแนวใดก็ยังคัดค้างไว้ก็
อื
อาจสิบ่ได้เมือโดย
ม อือ ๆ
แม่น้องหมวยก็สิโทรหาเพิ่นอีกทีหนึ่ง
อืม โทรหาคุย
ถ้าเพิ่นว่าบ่เป็นหยังแล้วแหละ แม่น้องหมวยสิเมือเยี่ยมแม่
อืม อือ ๆ จั่งใดเราก็คิดฮอดเพิ่นเนาะ
โดย
ไคอยู่ดอกพ่อแม่ แม่ยังมีชีวิตอยู่คือข้อยแล้วแม่ข้อยแฮ่งบ่มี
ถ้า
คิดอันนี้
เรามาเบิ่งกันตอนเจ็บตอนเป็นก็คือสิบ่มีอีกแล้ว
แม่นแม่น
โดย
ๆ ๆเมือเยี่ยมเพิ่นพวมเพิ่นยังมีชีวิตอยู่
บ่มีหยังสำคัญส่ำนี้ โดย
บัดบ่มีเพิ่นแล้ว โอ้ แฮ่งลำบากได๋คิดฮอดก็ไปหาบ่ได้บัดบ่มีเพิ่น
โดย โดย
คือข้อยแหละคิดฮอดก็ไปหาบ่ได้เพิ่นตายปะแล้ว
คือพ่อแม่น้อง อ่า พ่อแม่น้องหมวยน่ะ เพิ่นเสียแต่น้องหมวยได้หกเดือน
อื
ตอนนั้นแม่น้องหมวยถือพาได้หกเดือนแล้วเพิ่นเสีย
ม อ๋อ ต
แม่น้องหมวยก็บ่มีเงินเมือ ก็ได้แต่นั่งไห้ พ่อเพิ่นเสีย
อ๋อตอนพ่อเสียท้องได้หกเดือน
โดยตอนเพิ่นสิเสียน่ะเพิ่นรอท่าแม่น้องหมวยเมือ
อื
อ่า
ม
แม่น้องหมวยว่าบ่ได้เมือเด้อ เพิ่นก็ใจขาดเลย
โอ้
ตอนแรก อ่า น้าสาวเว้าว่าแม่น้องหมวยสิเมือแล้วก็ดีใจลุกมาย่างกินนมกินข้าว
อ๋อ
ได้ยินข่าวว่าแม่น้องหมวยบ่ได้เมือเด้อ บ่มีเงินค่ารถเมือ เพิ่นก็ใจขาดไปเลย
โอ
แม่น้องหมวย้ก็บ่ได้มีโอกาสสิเมือหาพ่อ มีแต่แม่น่ะสร้างครอบครัวใหม่
อื
จนปัจจุบันนี้หาก็ได้เมือหาเห็นแม่
ม อืม ทางพ่อใหม่พ่อหยังเพิ่นก็ดีอยู่บ่
โดยดี เพิ่นก็ดีทุกอย่างส่ำพ่อแท้แท้
อ๋อ อืม
เพิ่นก็เฮ็ดก็สร้างอิหยังหลายอย่าง เพิ่นก็ดีนำลูกนำเต้าหลายพ่อใหม่น่ะ
อืม อือ ๆ โดย ๆ ดีแล้วเนาะ อืม ดีแล้วแหละ ได้มีโอกาสจั่งเมือเยี่ยมเพิ่นเนาะ
โดย
โอ้ อ๋อ เนาะ อ้าว บ่าวพัดเฮ็ดไปซั้งเด้ สบายดีเด้อ
โดยสบายดี
<laughs> มาหิ้วน้ำ
สบายดีว่า
โดยเนาะ
โดย
อา เฮ็ดจั่งใดเดะ ทางน้องหมวยเพิ่น
โดย แม่น้องหมวยก็
ส้งเสื้อเพิ่นสินุ่งได้อยู่บ่ เสื้อ เสื้อมาให้เพิ่นมื้อนี้
โดย
อ่า มีทางผู้ใหญ่เพิ่นเนาะ เพิ่นว่า เออ ซื้อเสื้อไปฝากน้องหมวยแหน่เด้อ
โดย
เพิ่นว่า ซื้อมาแต่มื้อข้อยแวะมาหั้นแหละ
โดย
แบบว่ามาผัดบ่พ้อก็เลยถือกลับเมือ
โดย
เพิ่นว่าคันได้ไปเยี่ยมน้องหมวยนั่น ไปซื้อไปฝากเพิ่นแหน่ เพิ่นน่ะเบิ่งสิเอามาให้เบิ่งแหน่ น้องว่าลุกบ่ได้เนาะ
โดย
คันเพิ่น
บ่สำบายแหละ
บ่สำบายแล้วหั้นน่ะหลานสาวเจ้าน่ะ
วินหัวอีกแหละ
อ้าว
วินหัวน่ะเลา
กินยา
กินแล้วเพิ่นว่า
ยา ครูน้อยมาแต่เรือนเบิดบ่
อื
แม่น มีแต่หน่วยนี้แหละของข้อย
ม ทางผู้เป็นสบาย บ่สบายนอนอยู่แหละบ่าวพัดเอ้ย
ข้อยละอุกใจเลย
พู้นน่ะ ข้อยก็บ่จักแนวสิว่าเนาะ
กินยา ยาบ่อันนั้นเด้บ่เตียงเอาให้เด้
อืม
เพิ่นว่าเพิ่นกินแล้วว่ะกินแล้วก็ไปล้มนอนว่ะ
โดย อือ ๆ ๆ ช่วงนี้มันอากาศเปลี่ยนนะบ่าวพัด
แม่นมันปรับอากาศบ่ทันเนาะ
แม่นๆแม่นอากาศ อือ โดย โดยยัง
แต่ผู้น้อยๆน่ะก็เป็นหวัด
อืม ยังจะมายังอันนี้ มาเอายังจะเอาถัง
โอ้มาอันนี้เอาป้อมดึงน้ำ
โอ้ ไปตักน้ำสร้าง อ๋อ
แม่น ตักน้ำนี่น้ำมาแล้วก็ว่าสิเสียหญ้าสวนว่าคือว่าแดดๆแล้วว่ะ
ตักน้ำ อ๋อสิปลูกผักบ่บัดนี้
แม่น
คันสิเสียหญ้าต้องตอนเช้าบ่าวพัด <laughs> กับตอนแลง
แม่นมื้อเช้านี้หั้น มื้อเช้าก็เลยไปแก่เอาสลอกสลามมาจูด
โอ
แล้วก็แดดร้อนๆ
้
อ้าว
จั่งซี้
ขอโทษเด้อโดยแบบหนึ่งเด้อ
โดยๆอ่าโดย
เอานี่ติดให้ลูกก่อนว่านะ
ๆให้ตามสบายเด้อแม่น้องหมวย อือ ๆ ทางบ่าวพัด อ่า ตามสบายเด้อบ่าวพัดเด้อ
ไปเอาน้ำมาเด้อ
โดยโดย
เบิ่งน้องหมวยเบิ่ง ติดแล้ว ติดให้ลูกกันบาดหนึ่ง
มีอยู่บ่มีดตัด
โดยมี
อืม ทางน้องหมวยบ่สำบายอีหล่าเอ้ย เอาน้ำลูก เอาเด้อ
โดย
อา เนาะ
ว่านนี้เพิ่นก็หาบน้ำนำแม่
เบิ่ง ๆ ข้อยจับช่วยเบิ่ง
น้องหมวยเอ้ยเนาะ ทุกข์ยากก็แฮ่ง
จับเลยเนาะ เจ้าคือตัดน้อยแท้ คือบ่ตัดครึ่งโลด
โดยแต่เราย้านอันนั้น แม่นตัดก็บ่เข้าปานใด
<laughs> ข่อยเมื่อวานนี่ก็ติดไปเจอคือกันนะ
โดย แม่น้องหมวยหาก็ไคแหน่หาก็แกะออกเด้นี่
มีแห้งได้ติดนี่เย็นเข้าจะจ้อย
โดยเบิ่งลูกเบิ่ง อีหล่าเบิ่งนอนดีๆลูก
อุ้ยอีหล่ะคำเพลง
อิหยังอันนี้แม่เซาแล้วก็ลูกบ่อันนี้นะเทิงแม่ยายก็แม่ยายเอ้า
จักว่านั่นจังแม่น้องมวยเจ้าเมื่อบ้านเจ้าบ่ได้ครอบบ่ได้บอกหยังบ่
ก็ให้แม่ครอบอยู่โดย แล้วแม่ก็ว่าเลาก็พอดีเป็นไส้มื้อเดียวเลย
ช่วงสิมีแนวแท้ข้อยว่าเมื่อบ้านลูก
หลังจาก โดย อีแม่ก็เมื่อคืนนี้ก็เทิงซักเทิงแลลิ้นปิ้นตาแม่น้องหมวยก็บ่ได้นอนเบิดคืนเลยเมื่อคืนรอฟังข่าวเพิ่นโดย
อ่า สะว่าเป็นนะ
มึงลูก
ติดหลังคอบ่ติดหลังบ่
โดย
อืมเอาน้ำลูบเอาเด้อ
โดย
คือนอนทรงสิคัดคอแท้คือบ่ปูลงโลดเสื่อน่ะ
บ่เพิ่นบ่ปูบ่ลูกเบิ่งแม่สิติ๊กข้างหลังให้
นี่ติด
คือนอนดีลูกยับขึ้นไอ้หัวเจ้ายับขึ้นอีกลูกอย่าคดหลาย
คือบ่ปูจักดีเสื่อมาให้เพิ่นก่อน
เฮายากเดะสองแม่ลูกเราน่ะ
อืมยังอยู่สองแม่ลูกอยู่อืมกินยาอีหล่ะ
กินลูก เมื่อยเด้
กินสองก้อนเด้อกินก้อนเดียวมันบ่นั่นเด้อ
หม้องอยู่ก็แคบ <laughs> โดย
สู้ไปแม่น้องหมวยเอ้ย อืม
ส่วนหลายก็เครื่องของอิหยังของใช้ก็มีแต่บ่าวเตียงหรือว่าทีมงานทุกๆคนเอามาให้แม่นางมวยโดย
แม่นแม่นแม่นข้อยเห็นอยู่บ่เตียงเพิ่นมามื้อนั้นก็เต็มรถ
โดย
ข้อยเบิ่งอยู่ข้อยโอ้ยดีใจนำเนาะที่มีแล้วนอนอยู่อีหล่ะเจ้าก็เอาน้ำนั่นเพิ่นนะเบิ่งดูเสือจักสิใส่ได้บ่ได้แม่น้องหมวยน่ะเบิ่งให้แหน่ข้อยก็ซื้อเบิ่งดูจักว่าเพิ่นสิใส่ได้บ่บุ
โดย โดย โอ้ เพิ่นมักอยู่แบบนี้เพิ่นมักคาบ้านใด
บ่ เออซื้อมาฝากน้อง
โดย คือสิงามอีหลี
เออจักสิพอดีหรือบ่พอดีเนาะ
โดย แหน่
ข้อยก็เห็นวัยรุ่นเขามักใส่นี่
โอ้
มีซิป
งามงาม <laughs> โดยเพิ่นมักอยู่นี่
งามบ่ อืมแน่นอน
โดย
<laughs> ไว้มามื้อหน้าให้เพิ่นนุ่งให้เบิ่ง
<laughs> ถูกใจ แม่บักงามๆหนึ่งนะส่งเสื้อ
น้องมวยเอ้ยเบิ่งให้แม่บุญซื้อมาฝากอีหล่ะ
นี่ลูกนี่ นี่
เบิ่งดูลูก
<laughs> ขอบใจเพิ่นเด้อ
ส่งเด้เบิ่งดูลูก
นี่
แม่บุญซื้อมานี่
คาบานนี่ <laughs> ของมัก
เออ
เห็นเพิ่นจมกับแม่อยู่ว่าได้ส่งคาบานว่ะ
นอนซะล่ะนอนซะลูก
โดย
นี่มักอยู่เด้นี่ไว้บัดนั้นก็ซักเลยจังใส่
โดยบ่เป็นหยังโดย
ซื้อมาให้เพิ่น
โดย
ใหญ่เพิ่นว่าซื้อให้ฝากน้องมวยนี่เด้อว่าซั่นหน้าหนาวเนาะเออก็เลยซื้อมา
โดย บ่ร้อนบ่ลูกใส่เสื้อ
ไว้ให้เพิ่นช่วงไข้ช่วงหยังแล้วจั่งให้เพิ่นลองนุ่งเบิ่งเนาะ
โดย
หากคิดว่าสิพอดีดอกน้องเพิ่นบ่ได้อันอันนั้นนะส่งค่ะ
เพิ่นสูงโดย
แม่นแบบพอดีนุ่งวัยรุ่นเขามักข้อยก็เลยว่าโอ๊ยซื้อ
โดย
เอาส่งมานี่แหละไปให้น้องหมวย <laughs> เออเซาไวๆเลยล่ะเด้อ เออนอนพักผ่อนลูบน้ำลูบในให้เพิ่น
โดย
น้ำเข้ามาบ้านเฮาเนาะเอาน้ำ
แม่น้องหมวยก็มีแต่แบบนั้นแหละ
เอาน้ำเข้ามาเพิ่นคั้นคั้นเอาน้ำเข้าแล้วก็ลูบเนาะเออโอ้ยสู้ๆ <laughs> จั่งใดก็เซาอีหล่ะเอ้ยเออค่อยดีค่อยเซาไปกินหืดกินยาเนาะแม่น้องหมวยเนาะ
โดย
เอออาซั้นข้อยสิกลับก่อนเด้อแม่น้องหมวยเด้อบ่อยากรบกวนหลายเด้อ
โดย ก็แม่น้องหมวยก็ขอบอกขอบใจทางผู้ใหญ่ใจดีหรือว่า เอฟ ซี เนาะหรือว่าทีมงานสายบุญหรือว่าทุกๆคนก็เข้ามาช่วยเหลือแม่น้องหมวยเป็นกำลังใจให้ก็ให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงเด้อโดยก็ขอบอกขอบใจหลายๆเด้อ
โดยโดย
อันสาวบุญ
โดยบุญมาโดย
ก็ให้อยู่ดีมีแรงคือกันโดยก็ให้โชคให้หมานเด้อเด้ออยู่ดีมีแรงเจ้าก็ได้ความเจ็บบ่ได้ความไข้บ่ให้มีอิหยังก็อย่าให้อยู่ดีมีแรงเราก็ขอเป็นน้องเจ้าอีกผู้หนึ่งเด้อเด้
โดยโดย โดยโดยได้เนาะโดยโดยอ่ะนับถือกันเป็นพี่เป็นน้องกันพี่น้องเอ้ย
อโดย โดย
ถึงทางเฮามาหาเพิ่นถึงเฮาแนวฝากแนวต้อนบ่หลายก็โดนๆก็แวะมาเยี่ยมยามเทื่อหนึ่งเนาะ
โดย โดยมีเวียกมีงานก็ให้เราไปช่วยก็ได้
เฮา โดยโดยเนาะมีหยังก็สิโทรหาเด้อซั้นเด้อ
โดย
อ่ะจั่งใดก็เบิ่งลูกเบิ่งเต้าลูบน้ำลูบมาให้เพิ่นเด้อแม่น้องหมวยเด้อ
โดย
โดยโดยกลับก่อนเด้อน้องหมวยเด้อเซาไวๆเด้อล่ะเด้อโดยอ่ะกลับแล้วเฮาก็ได้
โดย
โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะทางสบุญก็ได้ซื้อเอาเสื้อเอาหยังมาให้ทางน้องเพิ่นทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอยู่ทางนั่นแหละเพิ่นให้ซื้อมาฝากว่าซั่นเนาะขอบคุญขอบคุณไปทางอ้ายใจดีหลายๆเด้ออยู่ทางอเมริกาพู้นแหละที่ว่าให้กำลังใจเฮาทุกๆคนเนาะ เอฟ ซี ทุกๆคนที่ให้กำลังใจสบุญเสมอมาพี่น้องเอ้ยและคลิปนี้เฮาก็สิลาพี่ลาน้องไปซะก่อนพบกันในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสำบายดีสำบายดี